พ่อบ้านจักรพรรดิปีศาจตอนที่ 388
ที่นี่คือสถานที่ที่ข้าแล้วก็ท่านสุมาชอบมาเล่นหมากรุกกัน ที่นี่พวกเราต่างเป็นคนธรรมดากันทั้งนั้น โดยไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อะไรมาเกี่ยวข้อง เจ้าก็ทำตัวตามสบายเถอะนะ
อืม อะหา
โจฟาน ข้าได้ยินเรื่องเกี่ยวกับตัวเจ้ามาตั้งมากมาย แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่พวกเราได้พบหน้ากันแบบตัวเป็นๆ อามงำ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 อร่อย ข้าได้ยินชื่อของเจ้าครั้งแรก จากปากลูกชายคนที่สามของข้าเอง เขาได้บอกกับข้าว่า ตอนนี้ตระกูลหลัวมีพ่อบ้านที่ฉลาดหลักแหลมคอยช่วยเหลือพวกเขาอยู่ และก็บอกให้ข้าไม่จำเป็นต้องกังวลไป ถึงแม้ว่าข้าจะให้การสนับสนุนตระกูลใหม่ตระกูลนี้อยู่ แต่ว่าสำหรับความสามารถของเจ้าแล้ว ข้าไม่ได้สนใจเลยแม้แต่นิดเดียว ข้าคิดเพียงแต่ว่า พ่อบ้านของตระกูลชั้นสามที่กำลังจะล่มสลายเนี่ย จะแข็งแกร่งถึงขนาดไหนกันเชียว ข้าหมายถึง ตระกูลของเจ้ามีขีดจำกัดอยู่ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ที่ตระกูลของเจ้าจะได้เติบโตขึ้นมากกว่านั้น เจ้าไม่คิดแบบนั้นหรือ
เฮ้อ ก็แน่นอนสิ ถ้าเป็นข้าแล้วก็นะ ถ้าข้าได้ยินชื่อของตระกูลหลัวครั้งแรก ข้าก็ไม่ได้สนใจอะไรพวกเขาหรอก
แต่ถึงยังไงก็ตาม การที่เจ้าสังหารหยูกุยชิในเมืองสีครามไพศาลเนี่ยทำให้ข้าตกใจไม่น้อยเลย ในตอนนั้นสิ่งที่อยู่ในหัวของข้ามีแต่คำถามที่ว่า ทำไมผู้ที่ฉลาดหลักแหลมเป็นอันดับสามของอาณาจักรเทียนหยู จอมวางแผนแห่งตระกูลหุบผานรก ถึงตายด้วยน้ำมือของคนที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าได้ล่ะ และตอนนั้นเองที่ข้าได้เริ่มสนใจในตัวเจ้า ข้าขอบอกเลยว่าข้าเป็นหนึ่งในคนจำนวนน้อยที่ประเมินค่าเจ้าไว้สูง
ในตอนนั้นข้าตั้งใจที่จะทำตัวไม่โดดเด่น และก็ไม่อยากเปิดเผยตัวตน เพื่อค่อยๆเสริมสร้างความแข็งแกร่งของตัวเอง และก็หลีกเลี่ยงเหตุการณ์วุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ว่าตอนนั้นหนิงเอ๋อกลับปรากฏตัวออกมา และสถานการณ์ต่างๆ มันก็บีบบังคับให้ข้าต้องใช้พลังและความสามารถทั้งหมดที่มี จากนั้นตระกูลหุบผานรกก็ได้ประกาศคำสั่งตามล่าสังหารข้าเพื่อใช้ไล่ล่าข้าและก็ทำให้ข้ารู้สึกอับอายขายหน้า มาคิดคิดดูแล้วข้าเองก็ไม่ใช่จอมวางแผน หรือว่าเป็นคนหัวดีอย่างที่คิดไว้หรอก แต่ว่าข้าเป็นพวกป่าเถื่อนไร้ความคิด ชอบพุ่งเข้าไปประจันหน้ากับสิ่งต่างๆ แต่ว่าข้าชอบการเผชิญหน้ากันแบบซึ่งๆหน้านะ มันเป็นอะไรที่ตื่นเต้น และก็มีชีวิตชีวามากเลย ใช่แล้ว <laughs>
แต่ว่าเจ้าไม่ต้องรู้สึกเสียใจไปหรอกนะ ข้าเข้าใจดี คนที่สุขุมเยือกเย็นแบบเจ้า ไม่ควรจะได้เจอกับศัตรูที่แข็งแกร่งแบบนั้น เร็วขนาดนี้ แต่มันก็เหมือนกับคำที่เขาว่ากันว่า ทองคำนั้นมักไม่เคยหยุดส่องประกาย แล้วเหตุไฉนเพชรเม็ดงามถึงจะสามารถซ่อนตัวอยู่ในพวกเม็ดกรวดเม็ดทรายได้กันล่ะ เจ้าเองก็เหมือนกัน เพราะยังไงแล้ว เจ้าก็ต้องประสบพบเจอกับเหตุการณ์พวกนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าเจ้าจะชอบหรือไม่ก็ตาม เพียงแต่ว่าแสงที่ส่องประกายจากตัวเจ้าเนี่ย มันเจิดจ้ามากจนเกินไป ฮ่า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 เจิดจ้าจนแม้แต่ตัวข้าเอง ก็เกือบจะตาบอดไปด้วยอีกคนหนึ่งแล้ว ฮ่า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 และหลังจากที่จิตใจอันเปราะบางของข้าได้สงบลง1 เดือนหลังจากนั้น เจ้าได้ก่อเรื่องวุ่นวายขึ้นอีกครั้ง ในเมืองบุปผาร่องรอย แล้วก็ได้สังหารผู้อาวุโส3 คนของ7ตระกูลใหญ่ และนั่นมันทำให้ข้าเริ่มกลัว ข้าแค่ต้องการช่วยเสริมสร้างสนับสนุนตระกูลหลัว ให้เติบโตขึ้นอย่างสมดุล แต่ว่าเจ้าลูกไก่ที่ข้าช่วยชุบเลี้ยง กลับกัดเจ้าหมาป่าพวกนั้นจนเกือบปางตาย เจ้าเกือบจะทำลายทุกอย่างที่ข้าอุตส่าห์ทำมาจนถึงตอนนั้น และมันเริ่มทำให้ข้าสงสัยว่าการที่ข้าให้การสนับสนุนตระกูลของเจ้าเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีจริงๆหรอ
อ๋อ ข้าต้องขอโทษท่านอย่างสุดซึ้งเลยฝ่าบาท ข้ามันบุ่มบ่ามมากเกินไป จนเกือบจะทำลายความพยายามของฝ่าบาท ที่อุตส่าห์ทำมาด้วยความอุตสาหะ ข้ารู้สึกละอายใจจริงๆ คำพูดของเขาดูเหมือนจะจริงใจ แต่ข้ารู้สึกว่ามันยังขาดความจริงบางอย่างไปอยู่ เขาเอาแต่พูดถึงเรื่องความสมดุลและก็นู่นนี่นั่น แต่ว่าเท่าที่ข้าเห็นจากทัศนคติของเขาในวันนี้ เขาไม่ได้ต้องการอะไรเลย นอกจากความวุ่นวายโกลาหล
ฮ่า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  ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเพราะยังไงแล้วเรื่องพวกนั้นมันก็เป็นอดีตไปแล้วล่ะ ในตอนนั้นเองที่ข้าเพิ่งจะรู้ตัว ว่าลูกชายของข้าพูดถูกเจ้าอะเป็นคนที่มีพรสวรรค์และก็ความสามารถรอบด้านเลยจริงๆเพราะถ้าไม่อย่างนั้นเจ้าจะสามารถก่อความวุ่นวายครั้งแล้วครั้งเล่าขึ้นในอาณาจักรนี้ได้ยังไงกัน และเพราะอย่างนั้น ข้าถึงได้ตัดสินใจโดยพลการ ในการส่งท่านจอมทัพดูกูและกองทัพไปยังเมืองสายลมจับจ้องเพื่อช่วยเหลือพวกเจ้า เจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงทำแบบนั้น
โอ้ ข้ารู้สึกซาบซึ้งอย่างหาที่สุดมิได้ ในความห่วงใยอย่างสุดซึ้งที่ฝ่าบาทมีต่อตระกูลหลัวของพวกเรา
ฮ่าไม่หรอกไม่หรอกที่ข้าทำไปไม่ใช่เพราะตระกูลหลัวหรอกนะ แต่ว่าเป็นเพราะเจ้าต่างหาก
อ๋อโห ช่างน่าตกใจจริงๆ ข้ามิกล้าบังอาจรับคำสรรเสริญเยินยอที่สูงส่งแบบนี้หรอก
ฮ่าฮ่าฮ่า นี่มันยังมีอะไรที่เจ้าไม่กล้าหรือไม่บังอาจอยู่อีกอย่างนั้นหรอ ข้านะ ยอมรับในความแข็งแกร่งของเจ้าอย่างแท้จริงนะ และเหตุการณ์ต่อไป ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นมันเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นว่าการตัดสินใจส่งทหารนับแสนนับล้านคน ไปเพื่อคุ้มครองคนคนเดียวนั้น มันเป็นการกระทำที่ถูกต้อง เจ้า ไม่ทำให้ข้าผิดหวังเลยทีเดียว โจฟาน ที่ข้าเรียกตัวเจ้ามาที่นี่วันนี้ เพื่อพูดคุยและทำความเข้าใจกันระหว่างเราสองคน
ท่านได้โปรดบัญชามาเถิดฝ่าบาท
เจ้าจะมีความคิดเห็นอย่างไร ถ้าเกิดข้าอยากจะให้เจ้ามาเป็นรัฐมนตรี
อะฮะ ฝ่าบาท อาณาจักรแห่งนี้มีท่านรัฐมนตรีอยู่แล้วไม่ใช่หรอ นั่นก็คือท่านรัฐมนตรีจูเก๋ฉางเฟิงยังไงล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า สุดยอดผู้ปราดเปรื่องทั้งสามแห่งอาณาจักรเทียนหยู คนแรกหยูกุยชิ รู้เพียงแต่การวางแผนชั่วร้าย และการควบคุมบงการคนอื่น ช่างน่าเสียดายจริงๆ และคนถัดมาเหลิงหวูฉาง ถึงแม้ว่าเขาจะมีพรสวรรค์ที่แท้จริง แต่ว่าเขากลับมีอุปนิสัยที่ขาดความทะเยอทะยาน ส่วนท่านรัฐมนตรีจูเก๋ก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด เขาได้ดำรงตำแหน่งมานานหลายสิบปี และก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดี แต่มันติดแค่ตรงที่ว่า เขาก็เหมือนกับข้า เป็นพวกคนแก่ยังไงล่ะ เมื่อมันถึงเวลาที่ข้าได้ล่วงลับไปแล้ว ก็เท่ากับว่าข้าจะทิ้งพวกคนแก่ไว้อยู่เบื้องหลัง คอยฉุดแข้งฉุดขาจักรพรรดิองค์ต่อไป และก็ฉุดรั้งความเจริญของอาณาจักรนี้ไว้อย่างนั้นหรอ นั่นมันไม่ใช่สิ่งที่ข้าอยากจะให้เป็น ข้ามั่นใจว่าผู้สืบทอดของข้าก็จะเห็นด้วยกับข้าเหมือนกัน
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง องค์จักรพรรดิเนี่ยต้องการจะปูทางไว้ให้กับพวกลูกๆของเขา
โจฟาน ข้ามองเห็นเส้นทางที่เจ้าเลือกเดิน จนมันนำพาเจ้ามาถึงจุดนี้ได้ เจ้านะไม่ได้ด้อยไปกว่าท่านรัฐมนตรีจูเก๋ฉางเฟิงเลย บางทีเจ้าอาจจะยอดเยี่ยมกว่าเขาด้วยซ้ำ ข้าเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้า เจ้าจะต้องแข็งแกร่งก้าวข้ามผ่านเขาไปได้แน่ๆ และก็กลายเป็นหัวหน้าของสี่เสาหลักที่ยอดเยี่ยมยิ่งกว่าเขา ถ้าเกิดว่าเจ้าได้เป็นรัฐมนตรีของอาณาจักรนี้แล้วล่ะก็ มันมีแต่จะก่อให้เกิดประโยชน์ต่ออาณาจักรนี้มากขึ้นเท่านั้น ที่ข้าแต่งตั้งให้เจ้า เป็นพ่อบ้านที่ยอดเยี่ยมที่สุดภายใต้สวงสวรรค์ เพื่อที่เจ้า จะได้คอยช่วยชี้นำอาณาจักรเทียนหยูแทนข้าในอนาคต
ถึงแม้ว่าคำพูดของเขาจะดูจริงใจก็ตาม แต่ข้ารู้สึกว่าเขายังมีบางอย่างเก็บซ่อนไว้อยู่สวงสวรรค์และพื้นปฐพีทำให้ข้าเป็นราชาอย่างแท้จริงแล้วด้วยการมอบวิญญาณเส้นเลือดมังกรให้แก่ข้าและเขายังไม่กลัวว่าข้าจะแย่งชิงตำแหน่งของเขาไปอีกอย่างนั้นหรอ ในเมื่อเขาไม่ต้องการพูดมันออกมาตรงๆแล้วล่ะก็งั้นข้าจะทำให้เขาพูดเอง แต่ว่านะฝ่าบาท อย่างที่ท่านรู้ตอนนี้ข้ามีวิญญาณเส้นเลือดมังกรอยู่ในตัว ถ้าเกิดว่าข้าได้เข้าไปอยู่ในราชสำนักแล้วล่ะก็นั่นมันจะไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งในราชวงศ์อย่างนั้นหรอ
อ๋อ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตกใจหมด วิญญาณเส้นเลือดมังกรนั้น เป็นสิ่งที่โลกนี้สร้างขึ้นมา ตระกูลของข้าแค่มีหน้าที่ในการคอยคุ้มครองดูแลรักษามันจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อปกป้องอนาคตของอาณาจักรเทียนหยู จริงๆแล้ว ตัวของมันเองก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมากหรอก ถ้าไม่อย่างนั้นทำไมข้าถึงปล่อยให้ตระกูลอุปราชเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองดูแลมันอยู่ในเมืองกรงมังกรกันล่ะ โดยที่ข้าไม่กลัวว่าพวกเขาจะฉวยโอกาสแย่งชิงวิญญาณเส้นเลือดมังกรไปเป็นของพวกเขาเอง และนั่น มันก็ทำให้ข้านึกขึ้นมาได้ ใครกันล่ะที่เป็นคนสังหารหวงปู่ชิงเทียน ผู้ที่เรียกตัวเองว่าเป็นราชาที่สวรรค์ส่งมาบนโลกใบนี้ และยังเป็นผู้ที่ถือครองวิญญาณเส้นเลือดมังกรอยู่อีกด้วย โชคชะตามักตกมาอยู่ในสองมือของพวกเราเอง ถ้าพวกลูกหลานคนรุ่นหลังมีความพยายามอุตสาหะ และมีความรักในอาณาจักรของพวกเขาอย่างเต็มเปี่ยมแล้วล่ะก็ งั้นอาณาจักรเทียนหยูก็จะเจริญรุ่งโรจน์เหล่าประชาชนก็จะมีแต่ความผาสุก แต่ว่าถ้าเกิดพวกลูกหลานผู้สืบทอดเป็นพวกที่ชั่วช้าไร้สามัญสำนึกถ้างั้นอาณาจักรเทียนหยูจะสามารถอยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้อย่างไรกัน ทั้งเรื่องโชคชะตา สวงสวรรค์ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ มันก็เป็นเพียงแค่คำพูดจากลมปาก ไม่มีน้ำหนักอะไร เพราะถ้าคำพูดเหล่านั้น มันมีความหมายในตัวของมันจริงๆแล้วล่ะก็ ข้าคงจะไม่ต้องพยายามอุตสาหะมากมายถึงขนาดนี้ เพื่ออนาคตของอาณาจักรของพวกเรา ข้าพูดถูกไหม
อะฮะ คำพูดคำจาของเจ้าแก่นี่ ช่างฟังดูสมเหตุสมผลอะไรแบบนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ